إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องครับเรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของตัวเรานี่แหละชีวิตของมนุษย์เนี่ยที่เกิดขึ้นมาอยู่ในหน้าโลกตรงเนี้ย นะครับในมุมความหลากหลายในเรื่องของความคิดความเชื่อ ที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ย ที่มันมีอยู่กับมนุษย์ ทุกกลุ่มทุกเหล่าที่มีอยู่เนี่ยมันมีความหลากหลายแล้วเราก็ต้องเจอตรงนี้ด้วยแต่ในฐานะที่เราเป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่าเป็นมุสลิม หรือจะยกฐานะเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นมุมินผู้ศรัทธา มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละครับว่าเราต้องมีความรู้มีความเข้าใจ มีความเชื่อความยึดมั่นที่ถูกต้องแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราเอารูปแบบในเรื่องของความเชื่อ ในรูปแบบของการยึดมั่นการปฏิบัติมาจากไหนที่จะถูกต้อง ถ้าเราไม่ได้เอามาจาก เจ้าของตัวของเรา เจ้าของศาสนาของเราเจ้าของชีวิตของเรากันนั้นหรือ มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก่อน ว่าการที่เราเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ถูกบังเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ในโลกเนี่ย เราถูกบังเกิดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร เอาละเรารู้ไปแล้วข้อที่หนึ่งชัดเจนแล้วว่าเราถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราก็รู้อีกว่า เราก็รู้อีกว่าอิบาดะห์นั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราต้องกระทำอยู่ตลอดเวลาปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาทำอะไรให้มันเป็นการกระทำที่เรียกว่าการเข้าใกล้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ ลมหายใจแรกจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนในขณะที่นอนก็ยังถือว่าเป็นอิบาดะห์ แล้วเราจะไปเอาความรู้นี้จากไหน เป็นหน้าที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในวิถีอิสลามของเราใช่หรือไม่ วิทยาศาสตร์ มันก็คือการศึกษา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้แหละ อยู่ในจักรวาลนี้แหละ เพราะฉะนั้นตัวเราเองเราก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้อย่างหนึ่ง เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ภาษาของนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมา มันจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเกิดจากความบังเอิญในมุมมองในแง่ที่เรียกว่าแนวคิดต่างๆของแต่ละคนอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ในมุมมองของอิสลามเราไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความบังเอิญ เราเกิดขึ้นมา ด้วยกับ พระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า เพราะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างเราสร้างขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะสร้างเราขึ้นมาอย่างชัดเจน เราก็ต้องตอบ เราก็ต้องเข้าใจ เราต้องรู้ว่าเราถูกสร้างขึ้นมาอยู่ในโลกนี้โดยมีวัตถุประสงค์อะไรประการที่หนึ่งได้พูดไปแล้วครับย้ำไปแล้วหลายตอนว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซาอิลลาลิยะบุดุนเป็นประการที่หนึ่ง เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นทุกๆลมหายใจของเรา ตั้งแต่ลมหายใจแรกจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเรา เราจะทำยังไงให้มัน อยู่ในวัตถุประสงค์ในการที่เราได้รับพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นสิงสาราสัตว์ เมื่อเราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เราต้องใช้ทุกวินาที ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งเข้านอน หรือในขณะที่เรานอนหลับเราจะทำให้มันเป็นอิบาดะห์ได้อย่างไร นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องไปว่ากันต่อเป็นชุดๆแล้วในเรื่องนี้เวลาที่เราพูดถึงเรื่องนี้ท่านพี่น้องจะเห็นความชัดเจนว่าวิทยาศาสตร์ว่าไว้ยังไงอิสลามของเราว่าไว้ยังไง นะครับประการที่สองที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจ้งให้เราได้รับทราบ ว่าเราเกิดขึ้นมาเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เป็นข้อที่สองซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่จะสร้างเราขึ้นมาให้เป็นมนุษย์เนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัส ดำรัส กับ มลาอิกะฮ์ ว่าวะอิซกอละร็อบบุกะลิลมลาอิกะติอินนีจาอิลุมฟิลอัรฎิคอลีฟะห์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้าง ตัวแทนของพระองค์ขึ้นมา ในหน้าพื้นแผ่นดินตรงเนี้ยให้มาเป็นตัวแทนของพระองค์ก็คือสร้างมนุษย์อย่างพวกเราขึ้นมาเนี่ยให้มาเป็นตัวแทนของพระองค์ในหน้าโลกดุนยาตรงนี้เพื่อตัวแทนในที่นี้เนี่ยเพื่อมารักษาชะรีอะห์มารักษาบทบัญญัติ มาควบคุมมาดูแลสิ่งต่างๆมาเรียกว่าบริหารจัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ สร้างโลกนี้ขึ้นมาก็เพื่อมนุษย์ สร้าง ช้างม้าวัวควายทุกๆสิ่งขึ้นมาก็เพื่อมนุษย์ สร้าง น้ำฝนขึ้นมาก็เพื่อมนุษย์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีอากาศ ให้เราได้หายใจให้เราได้ก็เพื่อมนุษย์ไง ให้มีกลางวันกลางคืนขึ้นมาก็เพื่อมนุษย์อย่างพวกเรา อินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวัฆติลาฟิลไลลิวันนะฮารละอายาติลลิอุลิลอัลบาบ แท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างชั้นฟ้าขึ้นมาได้สร้างพื้นแผ่นดินขึ้นมา ได้ให้เกิดความแตกต่างระหว่างกลางวันกลางคืน สิ่งที่มันอยู่ระหว่างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินขึ้นมาเนี่ย แล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า เราเนี่ยไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณาไม่ขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกหรือ เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราสิ่งต่างๆเหล่านั้นขึ้นมาก็เพื่อมนุษย์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยัน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ฮุวัลลซีคอละกะละกุม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างทุกๆสิ่งสรรพสิ่งขึ้นมา วัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขึ้นมาในหน้าพื้นแผ่นดินเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อใครละกุม ก็คือเพื่อพวกเรานี่ไง ที่เราเป็นมนุษย์ขึ้นมาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาในหน้าโลกเนี่ย ในหน้าพื้นแผ่นดินตรงเนี้ยเพื่อเราทั้งหมด เพื่อเป็นการตอกย้ำ ให้เห็นว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์อย่างพวกเราขึ้นมาให้มาเป็นตัวแทน ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มาเป็นคอลิฟะตุลอัรฎ์ มาทำหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการเพราะฉะนั้น ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยในสภาพสิ่งแวดล้อมในสภาพบริบทต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์ไปเอามา ไปเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะท่านพี่น้องครับ ตรงนี้ผมอยากจะเรียนย้ำกับท่านพี่น้องก่อน ว่าวะมินกุลลิชัยอินคอลักนาซาวญัยนิละอัลละกุมตะซักกะรูน ทุกๆสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างมันขึ้นมาเป็นคู่ๆ อะไรก็แล้วแต่ <coughs> ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาให้อยู่ในหน้าโลกตรงเนี้ย สร้างขึ้นมา ให้ใคร ก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แล้วทุกสิ่งทุกๆอย่าง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างขึ้นมาให้มันมีเป็นคู่ๆอย่างเช่น สสารบางชนิด สร้างขึ้นมาเอาความรู้กันแล้วกัน จะได้เห็นภาพกว้างๆผมพูดถึงเรื่องแค่เรื่องของความรู้ อิลมูเนี่ยตรงเนี้ยความรู้เนี่ย เรามองแล้วความรู้มันเป็นประโยชน์นะถูกต้องไม่มีใครปฏิเสธ แต่ไอ้ความรู้ตรงเนี้ย เมื่อคนที่มีความไปศึกษาไปทำความเข้าใจไปมีความรู้แล้ว การที่จะเอาความรู้นั้นไปใช้ ความรู้ถ้าเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์อย่างมหาศาล แต่ถ้าไอ้คนใช้เนี่ย มันเอาไปใช้ในทางที่ จะก่อให้เกิดความเสียหาย มันก็จะเกิดความเสียหาย อย่างมหาศาลเหมือนกัน อย่างในกรณีผมยกตัวอย่างให้ อนุภาพหรือกัมมันตรังสี ที่มันเกิดขึ้นที่มันมีขึ้นมาเนี่ย เอาละอนุภาคนิวเคลียสที่เราพูดถึงในนิวเคลียร์ เป็นความรู้อย่างหนึ่ง เข้าไปศึกษากัมมันตรังสีที่มันเกิด ตรงนี้ขึ้นมา เอาไปใช้ในการให้เกิดประโยชน์ เอาไปอบนู่นอบนี่ไปฆ่าเชื้อเอาสร้างปัญหาเอาไปดัดแปลงยีนดัดแปลงพันธุกรรมมันก็เกิดประโยชน์ แต่ถ้าในกรณีที่เอาไปสร้างเป็นอาวุธเพื่อที่จะปกป้องตัวเองมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเขาไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นำไอ้ตรงนี้มาห้ำหั่นกันเอามาใช้ในการกดขี่ข่มเหงฉันมีอำนาจฉันมีพลังงานมันก็เกิดโทษกับมวลมนุษยชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องพิจารณาให้ดีนะจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ว่าสร้างเราขึ้นมาให้อยู่ในฐานะ อะไร เราถูกสร้างขึ้นมาให้อยู่ในฐานะอะไรเป็นคอลิฟะตุลอัรฎ์ เป็นตัวแทนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหน้าพื้นพิภพตรงนี้ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขึ้นมาในหน้าโลกตรงนี้ฮุวัลลซีคอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอา ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็มาอำนวยประโยชน์กับมนุษย์ทั้งหมด ให้มนุษย์ได้ใช้ ให้มนุษย์นั้นได้ดูแลรักษา ให้มนุษย์นั้นได้ส่งต่อไปสู่ชนรุ่นหลังๆต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มนุษย์ได้ใช้ มันมีสองอย่างเสมอ มันมีคุณมันก็มีโทษมหันต์คุณอนันต์โทษก็มหันต์ มันมีประโยชน์มันก็มีสิ่งที่ไร้ประโยชน์อย่างน่าดู แต่สุดท้ายแล้วแนวทางในการที่จะใช้ต่างๆเหล่านี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่ได้ให้เราเนี่ย ใช้แง่มุมของสติปัญญาแต่เราเนี่ยได้ใช้สติปัญญาของเราเนี่ยไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้เราได้ประทำและใช้ให้เราเนี่ยได้ออกห่างจากมัน มันเกิดประโยชน์อะไรยังไงเราเอามาแล้วก็มาต่อยอดให้เกิดความสมบูรณ์ที่เรียกว่าการพัฒนา เรียกว่าเทคโนโลยีนั่นเอง มันจะเกิดคุณอนันต์ ป้องกันโทษอันมหันต์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ นี่คือหน้าที่ของเราที่เราถูกบังเกิดขึ้นมาในหน้าโลกตรงนี้เอาละครับเรื่องนี้ผมขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าการที่เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์มันยังไงอะไรยังไงลำดับขั้นเป็นยังไงในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมศุภกิจ บุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.